สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงคำให้กำลังใจ เพื่อให้คุณปล่อยวาง สร้างความสงบในจิตใจ นี่คือช่วงเวลาของคุณเอง เวลาที่จะได้พักใจ ปล่อยวาง และกลับมาสงบอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจออก ให้รู้สึกเหมือนคุณกำลังปล่อยความตึงเครียดออกไป ทุกลมหายใจเข้า คือพลังงานใหม่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจคุณ ตอนนี้ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องคิดอะไร เพียงแค่อยู่กับลมหายใจของตัวเองอย่างอ่อนโยน ในชีวิตประจำวัน เรามักเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ตอนนี้ ขอให้คุณค่อยๆวางมันลงทีละเรื่อง ไม่ต้องผลักออก แค่วางไว้ก่อน พูดกับใจตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่จำเป็นต้องคิดถึงทุกอย่างในตอนนี้ ฉันขอให้ตัวเองได้พัก ฉันขอเลือกความสงบ ทุกความคิดที่แวะเข้ามา ให้เพียงรับรู้ แล้วปล่อยผ่าน ไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือร้าย เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า คุณเพียงแค่มองมัน แล้วปล่อยให้ลอยไป ตอนนี้หัวใจของคุณกำลังเริ่มสงบลง ทุกส่วนของร่างกายกำลังคลายตัว พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันปลอดภัยในขณะนี้ ฉันอยู่ตรงนี้อย่างสงบ ฉันไม่ต้องรีบไปไหน ฉันเพียงแค่อยู่กับลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้า รับความสงบเข้ามา หายใจออก ปล่อยความเครียดและความหนักใจออกไป ทุกลมหายใจคือของขวัญ และทุกนาทีที่คุณฟังเสียงนี้คือการเยียวยาตัวเอง บางครั้งความเครียดไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัว แต่มาจากการที่เรายังไม่ยกโทษให้ตัวเอง พูดกับใจตัวเองเบาๆว่า ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่พลาดไป ฉันให้อภัยคนอื่น ที่ทำให้ฉันเสียใจ ฉันขอปล่อยทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเบาลง หัวใจของคุณเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ไม่มีอะไรต้องแบก ไม่มีอะไรต้องรีบแก้ แค่อยู่กับความนิ่งของช่วงเวลานี้ก็เพียงพอ ตอนนี้คุณได้ปล่อยทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว เหลือเพียงความสงบที่แผ่วเบาอยู่ในใจ พูดกับตัวเองอีกครั้ง ฉันสงบ ฉันเบา ฉันผ่อนคลาย และฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่นิ่งและมั่นคง ขอให้คุณรู้ไว้ว่าในทุกวัน คุณสามารถกลับมาที่ความสงบนี้ได้เสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องใดๆในชีวิต เพียงหลับตา หายใจ และพูดกับตัวเองว่า ฉันปล่อยวาง ขอให้คุณมีหัวใจที่สงบ และวันใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความสบายใจ